สวัสดีค่ะเพื่อนๆ พบกับแอนสาวอุดรในต่างแดนได้อีกคือเก่าเหมือนเดิมนะคะ วันนี้เราไม่ได้อยู่ที่ครัวน้อยๆหอยสังที่ร้านของเรานะคะเพื่อนๆค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ครัวบ้านค่ะ มื้อนี้แอนบ่ได้เข้าร้านนะคะเพื่อนๆ เราจะมาทำกับข้าวกินที่บ้านนะคะ มื้อนี้พอดีออกไปข้างนอกกับคุณชายอยู่บ้านค่ะ ป๋าชวนกินอาหารอยู่พุ้นนะคะ แต่แอนไม่ได้กินกับป๋าค่ะ แอนให้ป๋ากินคนเดียวบ่ไหวค่ะ คิดถึงปลาแดกปลาร้า คิดถึงนู่นนี่นั่น เราจะมาคู่กับนี่นะคะ <laughs> อาหารของเราค่ะ หลายคนอาจจะไม่รู้ว่าอันนี้นี่แอนเอามาจากไสนะคะ อันนี้แอนห่อมาจากเมืองไทยเลยนะคะ มาอยู่สวีเดนตั้งแต่ใหม่ๆ หมู่เจ้าเชื่อว่านี่ได้ 10 กว่าปีแล้วล่ะค่ะ ครกหน่วยนี่ แอนเอามาจากเมืองไทยเลยนะคะนี่ ไม่รู้ว่าที่นี่เขามีขายค่ะ ตอนเฮามาใหม่ๆน่ะ นู่นนี่นั่น พร้อมกับสากกระเบือคู่ใจค่ะ ชุดนี้นี่ <laughs> จัดมาจากเมืองไทยนะคะเพื่อนๆ แต่อยู่นี่นะมีขายบ่อึดบ่อยากค่ะ เพราะว่าหม่องแอนอยู่น่ะติดกันกับร้านส่งของเลยนะคะ บ้านแอนไปหาที่ส่งของร้านเอเชียน่ะอยู่บ่ฮอด 20 กิโลนะคะ เป็นที่ที่แอนน่ะซื้อของมาเฮ็ดกับข้าว วันนี้นี่นะคะ แอนนึ่งหอยนะคะ นี่หมู่เจ้าคะ นึ่งหอยค่ะ กำลังจะสิสุกนะคะ เดี๋ยวแอนผ่อนแฟลชลงจักหน่อย เดี๋ยวเราผ่อนแฟลชลงนิดนึง แล้วก็นี่นะคะ ให้เบิ่งค่ะ อุ้ย เบิ่งบ่เห็นเลยนะคะ ทอดปลาค่ะ ทอดปลา ทอดปลาแห้งนี่ ปลานี่เอามาจากบ้านที่แม่ทำให้นะคะ นี่ค่ะ เราจะเมนูของเฮาคือ ทอดปลา แล้วก็นึ่งหอยหยังน้อนี่ เดี๋ยวแอนจะเอาให้เพื่อนๆดู แอนก็เอิ้นบ่เป็น คือหอยหยังหมู่เจ้า หอยแมลงภู่ใช่ไหม นี่ค่ะ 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 หอยอะไรนี่ หอยแมลงภู่เห็นบ่ นี่ค่ะ หอยแมลงภู่เลยนะคะ ปิดไว้อีกก่อนค่ะ สินึ่งให้เพิ่นสุกๆหลายๆนะคะ แอนกะสิมาจัดการตำบักพริกเลยนะคะ เพราะว่าหอยของเฮานี่ได้สุกแล้ว อันนี้หม้อนี่ เบิ่งค่ะเพื่อนๆคะ หม้อนี้นะคะที่แอนใช้ทอดปลานะคะเพื่อนๆ เหตุผลที่ใส่หม้อแกงทอดปลานี่ เคล็ดลับคือเขาสิบ่กระเด็นใส่เตาเฮาเลยนะคะเพื่อนๆ ครัวเฮากะสิทำความสะอาดง่ายค่ะ นู่นนี่นั่นที่เฮาเลือกที่สิใส่อะไรนะคะ หม้อกระทะตำนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราสิมาตำบักแตงกันนะคะ เพื่อนๆได้หยังกินแน่เนาะค่ะ ลุงป้าน้าอาของแอนได้อะไรกินคะที่เมืองไทยคะ ตอนนี้ก็สิเป็นข้าวเดิกแล้วล่ะเนาะค่ะ แอนเพิ่งจะกินข้าวเช้า ข้าวเที่ยง ข้าวบ่ายก็ว่ากันไปนู่นนี่ โอ้ย ขอโทษขออภัยหลายๆค่ะ พยายามจะไม่พูดนู่นนี่นั่นนะคะ มาคำแรกแล้วค่ะ ขอโทษขออภัยหลายๆนะคะ สิปรับปรุงให้เลยค่ะ เพราะว่าแอนติดนะ อยู่ร้านแอนทำงานกับ <laughs> เพื่อนร่วมงาน แอนก็ติดคำนี้แม่หมู่เจ้า เดี๋ยวแอนจะเอาให้ดูนะคะ พริกของเรานี่เป็นพริกแช่แข็งนะคะ เห็นไหม <laughs> แช่แข็งอีหลีเด้อค่ะ แข็งโป๊กเลยค่ะ แอนจะบ่ตำเผ็ดปานใดดอกค่ะ แต่ว่าไม่เผ็ดก็เผ็ดอยู่นะนี่ กี่ลูกเนาะนี่ แต่แอนจะนับให้ดูนะคะ ว่าแอนใส่กี่เม็ดนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 ใส่ไป 12 เม็ดค่ะพวกเจ้าค่ะ แต่ก็มีอีกนิดนึงอยู่ เป็นเม็ดใหญ่ๆค่ะ 13 ไปนะคะ แล้วก็เก็บไว้ค่ะ แอนเอากระดาษนี่นะคะ นี่นะคะ เราจะมาจัดการตำกันเลยนะคะ แอนบ่มีข้าวดอกค่ะ แต่ว่ามีข้าวอยู่หน่อยๆ แอนก็สิกินข้าวกับอันนั้นล่ะค่ะหมู่เจ้า วันนี้คุณชายไม่กินด้วยนะ แต่ว่าสิซิมหอยนำอยู่ค่ะ แต่บ่ เพิ่นก็กินบ่ได้ดอกนะคะ แบบนี้ เฮาก็สิมาตำเลยนะคะ ตำไปแบบยาวๆ ไม่ปิดคลิปเลยดิ หมู่เจ้า ไม่ถึงนะคะ กลัวมันกระเด็นใส่ตา บ่มีหยังเลยค่ะ อยู่บ้านไม่ได้ออกไปตลาดด้วยนะคะ มีหยังก็สิกินอันนั้นไปละค่ะ นี่นะคะ เราก็จัดการตำแบบนี้ นี่ค่ะ แตงของเฮานะคะ วันนี้เราจะตำแตงนะคะ บักอีหยังก็เพิ่นเอิ้น บักขามก็บ่มี ผักจักเส้นก็บ่มี เพื่อนๆ จะกินที่เรามีอยู่ในบ้าน บ้านแค่นั้นนะคะ หอยนี่ก็เป็นหอยแช่แข็งนะคะ ทุกอย่างเก็บออกมาจากตู้แข็งล้วนๆเลยค่ะ มากินมื้อนี้ มีอะไรเราก็กิน บ่มีหยังเฮาก็บ่กินนะคะ แม้แต่ข้าวก็ยังบ่มี มีข้าวออกมาจากร้านอยู่ค่ะ เมื่อวานนี่นิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราจะใส่มะเขือเทศลงไปนะคะเพื่อนๆ บ่รู้ตำมื้อนี้สิเป็นจั่งใดนะคะ เหมือนที่แอนว่ามีอะไรก็ใส่กันไปนะคะเพื่อนๆ ไม่มีมะนาวไหม มีอยู่ บักนาวอยู่ลูกหนึ่งนี่ บักนาวสิขาดบ่ได้ค่ะ อยู่เฮือนนะคะ เพราะว่าแอนมักเอามากินนั่น ใส่น้ำยามแอนกลับมาจากทำงานเมื่อยๆ นะคะ ครัวของเราก็สิเป็นครัวแบบบ้านๆ น้อยๆ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ คะ นี่นะคะ ใส่ลงไปโลด แล้วแต่ว่าใครจะชอบเปรี้ยวไม่ชอบเปรี้ยวนะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปนะคะ จากนั้นนะ เราก็จะมาตามด้วยพี่ไม้ค่ะ พี่ไม้ค่ะ พี่ไม้นี่อร่อยทุกที่ทุกครัวต้องมีนะคะ บ่ได้ค่าโฆษณาให้พี่ไม้นะคะ แต่ภูมิใจเสนอของอร่อยค่ะ ตำแตงนี่เฮาต้องคิดใส่คำที่หยังเกาะ ที่พ่อกับแม่เฮาเว้า สมัยโบราณเขาเว้า เพิ่นเว้าไว้นะคะเพื่อนๆ แม่แอนสิบอกตลอด เวลาตำแตงนี่ ตำแตงบ่ให้เฮ็ดเผ็ด แกงเห็ดบ่ให้เฮ็ดเค็มค่ะหมู่เจ้าค่ะ มันแม่นถืกความเพิ่นอีหลีค่ะ เฮาใส่พริกน้อยๆ หนึ่ง เผ็ดคักอีหลีเด้อค่ะ ตำแตงนี่ จากนั้นนะคะ นี่ค่ะ น้ำปลานะคะ ใส่ไปโลด เราจะยังไม่ใส่อันชูรสนะคะ เพราะว่า คือแอนบอกไว้ว่าพี่ใหม่เพิ่นสินัวนะคะ แอนขอซิมเบิ่งก่อนค่ะ อื้อหือ บ่ต้องค่ะ ชูรสไม่ต้องนะคะ ร่วนๆ เลยค่ะ แล้วก็เอาแตงลงไปโลดนะคะหมู่เจ้าค่ะ ถืกความอีแม่ว่าคักเลยหมู่เจ้า ตำแตงบ่ให้เฮ็ดเผ็ด แกงเห็ดเพิ่นบ่ให้เฮ็ดเค็มค่ะ แม่นค่ะ แม่น ชิมนะคะ ไม่ต้องปรุงอะไรอีกมากมายค่ะ แม่แอนจะเอาให้เบิ่งนะคะ ยกครกให้ FC ของแอนดูเลยนะคะ วันนี้หลุดคำว่านู่นนี่นั่นไปนี่ครั้งที่สองนะคะ ขอโทษขออภัยด้วยค่ะ ผู้เจ้ามองเห็นไหม สีสันค่ะ เดี๋ยวแอนจะเอาใส่จานแล้วก็จะเอาให้ดูนะคะเพื่อนค่ะ แอนบ่มีผักเลยค่ะ ว่าจะออกเดินออกไปซื้ออยู่แต่แอนหนาวแอนขี้เกียจก็เลยแบบว่า เออ นี่หยังก็กินนั่นนั่นไปนะคะ โอ้โห ปลาร้าหกใส่ค่ะ นี่นะคะ ดูค่ะ กินคนเดียวก็อร่อยได้นะคะเพื่อนๆค่ะ กินคนเดียวก็แซ่บได้ค่ะ ภูมิใจเสนอเลยค่ะ ตำแตงปลาแดกนัวๆค่ะ นัวๆค่ะ วันนี้เรามากินตำแตงด้วยกันนะคะเพื่อนๆ วันนี้หยุดงานค่ะ หยุดงานไปธุระกับป๋า อยู่กับป๋า อยู่บ้านนิดนู่นนี่นั่นนะคะ ไม่งั้นเดี๋ยวป๋าจะตัดออกจากกองมรดกค่ะ ป๋าของเฮานะคะ ทอดปลาค่ะ เดี๋ยวอันนี้จะเก็บครัวไปด้วยนะคะ อันเหลือแบบนี้เฮาก็สิเก็บเข้าตู้ไว้นะคะเพื่อนๆคะ การที่เราจะเก็บเข้าตู้นะคะ เพราะว่าแอนบ่รู้จักว่าแอนสิได้กินอีกตอนไหนค่ะ เดี๋ยวแอนจะเอาอันนี้ โอ๊ย หาถุงก่อนค่ะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยนะ ก็เก็บเข้าตู้ไว้ค่ะ เรียบร้อยนะคะเพื่อนๆ ไหน จะให้ดูเลยนะ ว่าแอนจะเอาอะไรมาใส่หอยของแอน กะละมังแอนไปไหนหมดนี่ ดีกว่า เดี๋ยวกลัวแอนกินไม่หมดค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ กลัวกินไม่หมดค่ะ แก๊สปิดอันนี้ก่อนแป๊บนึงนะ พอแล้วค่ะ อุ๊ย มืดเนาะ เอาออกมาอีกนิดนึง ปิดไฟมืดเลยค่ะ แอนกินคนเดียวด้วยนะคะ แต่ถ้าที่เหลือนี่ แอนก็เก็บไว้ให้น้องก็ได้ค่ะ เดี๋ยวแอนจะโทรให้น้องมาเอานะคะ เพราะว่าแอนกินไม่หมดอยู่แล้วค่ะ โอ้ย ตาว่าจะกินด้วยอยู่สักหน่วยสองหน่วยค่ะ หอยนะคะ ตัวไม่ใหญ่นะคะเพื่อนๆ พร้อมที่จะกินค่ะ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันเลยนะคะเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ แอนฝากเพื่อนๆ กดไลค์ Subscribe กดติดตามให้แอนด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้สาวอุดรต่อไปค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ